อีกเฟอร์รี่หนึ่ง <laughs> เพราะว่ามื้อเช้ามันอุบัติเหตุนิดหน่อยก็เลยต้องมาขึ้นสองเรือข้ามฟากแท้ที่จริงแล้วเราต้องขึ้นอันเดียวแล้วก็ข้ามไปเราต้องขับรถมาไกลอีก กลายเป็นว่า อันนี้เป็นเฟอร์รี่ที่สองที่เราขึ้น
Vicky, you know the name of the boat?
กับประมาณ
Walla Walla.
วอลวอล
Walla walla.
โอ้ชื่อเรือเฟอร์รี่ประมาณ20-30 นาทีสัน ว่าอันนี้
Same last time.
No, last time just 15 minutes, I guess.
Walla walla.
โอเคจ้า เข้าเรือไปแล้ว
Walla Walla.
Walla walla. Wow.
นี่ก็ตึ๊ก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 
Picked the wrong shoes for this.
ไปแล้วค่ะ
All right. Very, very safe exploding target material. Super inert until it's shot.
โอเคจ้ะเราก็มาถึงแล้ว
When we walked down this way,
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
The Hoh River Trail, and then the spruce one, I'm pretty sure.
Where are we again?
Down this way.
Hoh Rainforest.
Okay, thank you. ไป Let's go. ไป ไปกันเลยค่ะ See, <laughs> they want to reside using block them. โอ้โอเคป้าดต้นไม้ต้นนี้แบบอย่างใหญ่เลยจ้ะเดี๋ยว
Look, there's a water.
Oh, beautiful.
Are there any fish?
Wow, look at that. So clear.
Yeah.
น้ำใสมากเลย
I think it's all filtered from the trees and everything.
Really? ว้าว สวยมากเด้อ
Yes. Yes, Vicky? Speak.
Look at the side. Look at the side.
ว้า ดูข้างนี้สวยมาก โอ้โห สวยจัง
You should definitely look at this side.
เห็นปลาไหมลูกมีปลาไหม มีปลาตากลมไหม
No.
ว้าว
No fishies.
No fishy. ไปเลยลูกไปเลย ว้าว ดูต้นไม้ใหญ่มากค่ะ อื้อหือ
Wow, Mama, look at the tree.
Look.
อืม
What? Let me. It's to get past. So you have to go there. This is what you do. Oh, I see that.
ให้ย่างแต่นำทาง เห็ดก็ห้าม เก็บ
It's a root on this tree.
ม่วนเลย เขาบ่ให้เก็บเห็ดเด้อจ้า เขาให้ย่างชมป่าซื่อๆ นี่ล่ะมีต้นไม้มีแต่ต้นใหญ่
What I do?
Big tree.
I find the smaller part.
ได้ทำยังไง กระโดดเลยเหรอ
No, you go for this. Here, you go.
โอ้โห
You go for the small.
โอเคโอ้ดูต้นไม้ดูป่านี่ฝนตกตลอดปีจ้าคิดว่า ใช่ไหมลูก
No slugs.
Rain all day all year ใช่ไหม
Guess what? I only saw one, two slugs.
Yeah ไปไม่เป็นไรมามีจะเข้มแข็งมามีจะไม่ร้องไห้
Okay.
มามีจะร้องไห้แล้วไปย่างชมป่ากันจ้า มีเฟิร์นนะมีเฟิร์นมีเห็นหรือยังลูกเห็นแล้วแต่มันกินไม่ได้เนาะหนูอย่าไปจับลูกมันเปียก
And this is this. I touch it.
เออบอกเพื่อนๆที่ถ้าเจอเห็ดเราต้องทำยังไง
Leave it.
อ๋อห้ามเก็บใช่ไหม
Mm-hmm. Let it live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 .
เป็นตามีเห็ดเนาะจ้ะเนาะ
These roots are so wild.
อืม
Oh, Mama, look at that.
อ๋อสวยจังเนี่ยไปโอ้ยถ้าเกิดเห็นเห็ดเผิ่งตั้งอยู่จังอยู่หันข่อยสิเข้าไปเอาได้บ่นี่เขาก็บ่ให้ข่อยเก็บ <laughs> เสียใจอ๋อมันมีแสบ โอ้ <laughs>
Oh, maybe not.
Oh no, maybe not.
<laughs>
We don't cannot go.
Let's go back this way.
Let's go, Vicky. Go back. Go this way.
Okay.
โอ้เจอแล้วหนึ่งเจอแล้วหนึ่งดอก
More worried about slipping off that
อ๋อ แต่กินไม่ได้นะ อันนี้กินไม่ได้
Watch this moss go. That makes the tree super tall.
อ๋อ Yeah. ยืนตรงนั้นสิลูกไปมีถ่ายรูปให้
Look at the roots.
Yeah, go, go, go. Get in, so get in closer, closer. ป้าโถต้นไม้นี่ต้นไม้นี่บักยางใหญ่อ่ะ ว้าวเป็นต้นแฝดจ้ะ ต้นแฝด
That tree. That one. Wow.
ว้าว Daddy, you can go. โอ้ยฝนตก ว้าวนี่เสียงฝนวะจ้ะ ฝนตกพี่ไหมกันว้าวว้าว Look at that. ต้นไม้ต้นนั้น ว้าวโอ้ยเหมือนงูเลย อันนี้คืออะไรอ่ะ
Cobra tree.
งู
Snake tree. Cobra tree.
Yeah. ว้าวโอเคฝนตกอ๋อคนก็มาหลาย
Itself to catch water.
ป๊าดตรงนี้สวย
Mom,
Like it creates its
how are they?
Yes.
own little
Mom, how are they
microhabitat.
I don't know.
Yeah.
They're big.
Wouldn't that be weird?
Wow.
You know, maybe these trees, some of them are dying because of so much moss
มองในกล่องบ่ก็บ่สวยปานใดจ้ะแต่ว่า
Like
ตาเปล่านี่บักอย่างงามเลยจ้ะ
laying them down and giving them less sunlight.
Turn around. Look up. Look up a little bit. There you go. Sun.
Oh, Mama, look at how fat this tree is, how wide.
ว้าวเมื่อกี้ไปยืนสิ มันใหญ่เท่า โอ้โห
This one is too.
เนี่ยหนูใหญ่มันจะใหญ่เท่าหนูเลยเมื่อกี้เดินขึ้นไปตรงนู้นได้ไหมไป
It's really soft.
นะไปโอ้ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นเห็ดแล้ว แต่ว่ากินไม่ได้ค่ะ
Mommy.
แต่น่าจะกินได้นะ ดอกใหญ่มากเลยอยู่บนนู้น เห็นไหม Yeah น้องไงเห็ดเห็ดขอนเห็ดขอนนั่นไงลูก Yeah.
I see another one.
โอ้สองอันหนึ่งสองสามโอเคลูก โอเค Second อันนี้ over there better, there more dry.
Mama,
หืม
now I see five.
ทำไมมีไฟ
Another one. In there. You don't see.
What, please?
Mama.
Follow the leader.
Yeah.
ฮะ
Mama.
จ้าจ้า
So, I saw five. Three black ones.
อืม
Three black ones and three and two other
โอเค
different ones.
Okay.
Different color.
Okay.
Because green and black and this color. This color thing.
เหรอ สวยสวยโอ้โหเมื่อกี้ดู สวยมาก
Five sluggies. Wait, Mama, is it fun if I say sluggies?
เซกี้ได้ไหม อ๋อ หนูเจอสี gray ไหม สีเทาไหม
Not gray.
สกีมามีเจอสีเทาด้วย
Mom, say that again.
What time is it?
Muffin time! Muffin, muffin, try.
No. โอ้ยดูดูดูว้าวดูเอ๊ะวิกกี้วิกกี้เต็มเลยเห็ดหลินจือ Yeah. อ๋อไม่ใช่
How big do they grow? Pace
How big do they grow?
The length.
Okay.
Proportions.
โอ้ stair วิกกี้ไปเลยลูก
Stairs! Stairs! I love stairs.
อะไร
I love stairs. Mom, guess what I found on the... Mom, guess what I found?
What?
A pimple.
โอ้ไปไป
I love stairs.
ว้าวต้นไม้ใหญ่มากลูก ว้าว
Look how long.
I know,
It goes all the way to down there.
right? โอ้ดู
See?
โอ้โห ต้นนี้ ว้าว ใหญ่มากลูก ยาวมากด้วย อือหือ What it is? Super, super long. เออเห็นฝนตกถึกหัว ว้าววิกกี้ บ้านกระรอกหรือเปล่าเนี่ย
Here, let me see.
อ่า
Oh.
อยู่ไหนแต่ดีมายัง
Mommy farted.
Wow, you can take it all the way down to the bottom.
No, this one smaller than อ๋อต้นไม้มันล้มเห็นบ่เขาเจ้าก็ตัดออกเป็นทางยางจ้ะ
My foot is this big, and that's how wide it is.
เคิงของมันตอนนี้เขาเจ้าตัดออกคนยาง
Mom, look at these leaves. They have a hole.
อือฮึ โอเคลูก
See, they have a hole in it.
จ้ะเห็นแล้วลูกเห็นแล้ว เหมือนใบบัวลูกเหมือนใบบัวโอ้ต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่โอ้ยมันสูงไปไหนป๊อดพุ่นน่ะจ้ะสุดสมพ่อยามมันหล่มลงมันยาวคักละแม่ต้นมันสูงเนาะ
We are
นี่ไม่สั้นเท่าเทินจ้ามื้อนี้กะพามาเที่ยวป่าฝนจ้ะฝนตกตลอดทั้งปีป่านี่พ่อใหญ่ใหม่เราอยากมาถ่ายรูปจ้ะกะโอเคสมปรารถนาของนางละเราก็กลับบ้าน
This is the same place.
Yeah.
I remember that.
เขาบอกว่าปิดหมีมันจะออกมาเหรอลูกอ๋อ Bear wake up in area โอ้มีหมีอยู่ในพื้นที่เขาปิดเห็นไหมอะไรลูกแซลมอนใช่ไหม
Coho in the creek.
Coho
In the creek.
In the creek, okay. In here we don't see anything, right?
Excuse me.
ว้าว น้ำใสจังเลย Should not go.
I don't know.
But beautiful here. เดินได้เดี๋ยวเขาคงมีที่บอกว่าปิดอยู่ไม่ให้เดินไปต่อ เพราะว่าเดี๋ยวจะเจอหมีกับลูกๆ
My legs, they hurt.
สีเห็นไหมเขาบอกปิดทางนู้นไปไม่ได้
That way closed.
ย่าไปไม่ได้ เนี่ยหมีมันอยู่ในพื้นที่ค่ะเขาห้ามไปเราต้องเรือรอบสุดท้ายข้ามฝั่งเบิด2 ทุ่มจ้ะ ต้องกลับให้ทันเรือ ก็สั่นกะ ต้องนอนอยู่นี่ละ <laughs> นอนในป่านี่ละ